ฮ่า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 หมูเด้งเสร็จข้าแน่
เอ๊บ เอ๊บครูบาช่วยหมูเด้งด้วยครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ชโยครูบามาช่วยหมูเด้งแล้ว
ครูบาเหรือแต่ซะเลย เจ้าปีศาจสองหัวอย่าทำชั่วเลยจงคิดดีพูดดีทำดีเถิดแล้วเจ้าจะได้ดี โอ้ยครูบา อย่าล้อเล่นนะ ไม่มีใครจะรอดเงื้อมือข้าได้ ไม่เชื่อก็ลองดู เราหยุดแล้วแต่เจ้ายังไม่หยุดนะเจ้าปีศาจ โอ้ยครูบา อย่ามายุ่งกับข้านะ ข้าจะกินเจ้าหมูเด้งหมูเด้งต้องเป็นอาหารของข้าฮ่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 า
ชโยครูบาปราบเจ้าปีศาจสองหัวได้แล้ว ครูบามีเมตตาช่วยปีศาจสองหัวให้ฟื้นขึ้นมาครูบาไม่ฆ่าปีศาจครูบาไม่เบียดเบียนใครปีศาจสำนึกผิดปีศาจขอโทษครูบาปีศาจขอโทษหมูเด้ง ปีศาจรักครูบาปีศาจรักหมูเด้งครูบาช่วยหมูเด้งครูบาช่วยปีศาจ ครูบาหมูเด้งช่วยผู้ประสบภัยสาธุสาธุ